ผูข่าวประโยชน์และสรรพคุณแก้กามโรคลดอาการข้อเข่าอักเสบแก้น้ำเหลืองเสียช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ช่วยขับปัสสาวะช่วยลดอาการปอดอักเสบหลอดลมอักเสบลดภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะไตอักเสบลำไส้อักเสบเจ้านมอักเสบหูชั้นกลางอักเสบแก้ลิสิโดงทวารแก้โรคผิวหนังกากเกลื่อนฝีอักเสบแก้โรคผิวหนังผื่นคัน ช่วยต่อต้านมะเร็งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งร้ายช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายช่วยในการต้านทานโรคช่วยยับยั้งเบาหวานปรับความสมดุลของร่างกายช่วยดูแลลดอาการติดเชื้อเฉียบพลันช่วยดูแลภาวะภูมิแพ้หอบหืดช่วยดูแลฟื้นฟูโรคตับอักเสบช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสชนิดต,ต่างๆเช่น ไข้ทรพิษหัดงูสวัสดเริมโรคภูมิคุ้มกันบกุกรองสภูุีของเกี่ยวกูหลานชะลออาการต่างๆที่มาพร้อมกับอายุที่มากขึ้นเช่นฟืนฟ้นฟูสภาพร่างกายโดยรวมให้แข็งแรงฟืนฟ้นฟนูความจำนอนหลับสบายอาการปวดหลังปวดเอวดีขึ้นต้านมะเร็งช่วยควบคุมการเจริญเติบโต,ตของมะเร็งจะกินเพื่อป้องกันหรืออาการของมะเร็งก็ได้ดลดคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจให้แข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้หลอดลืมแข็งแรงฟื้นฟูจากอาการอักเสบยับยั้งอาการก่อตัวของเลือดลดน้ำตาลในเลือดและสลายไขยมันอิสระมะขามป้อมมีสปปรรพคุณดังนี้แก้ปวดฟันปวดท้องน้อยกระเพาะอาหารปวดเมื่อยกระดูกแกไอละลายเสมหะช่วยขับต้านการอักเสบลดความดันโลหิตปกป้องตับหัวใจและหลอดเลือดมะขามป้อมยังมีสปปรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรลอลถึงสรรพคุณของงาดำช่วยลดความดันโลหติตสูงและป้องกันโรคหัวใจโรคอัลไซเมอร์ข้อเสื่อมช่วยในเรื่องของไวท้ทองช่วยเรื่องการมีบุตรยากต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระและเป็นแหล่งของโปรโตีนและวิตามินที่เก่ามาร่วมอยู่ในนนะ้ำสมุนไพรเดอะไรน่าเป็นสมุนไพรที่มีมากกว่า3 0กว่าชนิดยังไม่พอ วิธีการผลิตแบบสกัดเย็นปรึกษาโทร0625722849